นี่คือเจ้ามดแดง มีคนอยากฟังเสียงอันนี้ครับ ท่อเดิมๆ เดิมทุกอย่าง ยังไม่ทำอะไรเลยครับ แค่ปลายอย่างเดียว ยัดแป๊บ ไม่เจาะรู มาถูพื้นง่ายๆ ฟังเสียงกันดูครับปลาย LS แท้ครับ Honda ท่อที่ได้รับการผ่าครับ เบิ้ลให้ฟังครับ นี่ครับ ปลาย LS แท้ครับ เดิม103ได้ครับ นี่ RC ท่อสูง